บ้านไม้สำเร็จรูปในสวีเดน ทางรอดอสังหาสู้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ในวันที่โลกกำลังเผชิญกับภาวะโลกร้อน ปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ใช่แค่เรื่องของนักอนุรักษ์ แต่คือโจทย์ใหญ่ของวงการอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลก สวีเดน ประเทศที่ป่าไม้ครอบคลุมพื้นที่กว่า 70%กำลังมีการปฏิวัติแนวคิดการอยู่อาศัยด้วยบ้านไม้สำเร็จรูป หรือ Prefab Timber House บ้านที่ไม่ได้แค่สร้างไว้แต่รักโลกได้จริง จุดเปลี่ยนสำคัญคือบ้านไม้เหล่านี้ผลิตในโรงงานที่ควบคุมการใช้วัสดุอย่างแม่นยำ ลดของเสียจากหน้างานไม้ที่ใช้มาจากป่าที่มีการจัดการอย่างยั่งยืน และที่สำคัญคือช่วยลดการปล่อยคาร์บอนได้มากกว่า 50%เมื่อเทียบกับบ้านปูนทั่วไป หนึ่งในโมเดลที่สำคัญของสวีเดน สามารถใช้เวลาสร้างเพียง 6-8 สัปดาห์ มาพร้อมกับระบบฉนวนกันความร้อนระดับสูง ที่ทำให้ลดค่าไฟได้ในระยะยาว และออกแบบตามแนวคิดสแกนดิเนเวียนมินิมอลที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยฟังก์ชัน บ้านหนึ่งหลังไม่เพียงตอบโจทย์การอยู่อาศัย แต่ยังเป็นคำตอบของคำถามใหญ่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ว่าเราจะสร้างบ้านในอนาคตอย่างไร โดยไม่ทำลายโลกสำหรับใครนะที่สนใจความรู้อสังหาริมทรัพย์ดีๆแบบนี้ คุณสามารถกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้เราได้เลยกับ Propernomy Real Estate ค่ะ